แล้วจะกลับยังไงเนี่ยบัดเนี่ย แล้วจะกลับยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนมามากับแมคโครครับแมคโครทิ้งแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้ ลำพร้อมกันแล้วบาดเนี่ยสวยๆครับภาพนี้โอ้ ใกล้จะเลิกงานในรถ speed ต้น speed กลางให้ดูแล้วครับพี่น้องนะครับซ้อมกันมาดีครับ อืม เวียง อุ้ยสุดๆเลยครับงานนี้เอาไอ้คันนี้เวียงไปเวียง อู้ เริ่มจับจังหวะได้แล้วครับ เริ่มไปแล้ววะเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ยาวๆกันเลยครับพี่น้องมาเนี่ย เอา แดดฝนลมตกก็ไม่มีแล้ววะเนี่ย กล้องก็ถ่ายกันได้ยาวๆแล้ววะเนี่ยนะครับดูกันแบบยาวๆไปเลยครับ อุ้ยแพ็คคู่ครับพี่น้องช่วยกันแล้วนะ คนละไม้คนละมือ เดี๋ยวก็ใกล้กันแล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวคันนี้ก่อนตักคันนี้เสร็จก่อน เอา พี่ตีน้องรัฐครับสู้ๆ ฝั่งนั้นเหยียบแผ่นเหล็กอยู่นะครับ แต่เหยียบเหยียบแผ่นเหล็กก็ลงเอาลงเอาเนี่ยดูครับ น่วมลงไปเรื่อยน่วมลงไปเรื่อยพี่น้อง แต่ฝั่งนี้ยังรอดอยู่นะครับ ยังอยู่บนกองอยู่นะครับ ลงก็ต้องเหยียบแผ่นเหล็กนะครับทิ้งแผ่นเหล็กอยู่ด้านข้างนะนะครับนี่ ชมกันแบบจุใจชมกันแบบมันงานมันๆเลยพี่น้องงานบ่อกุ้งเนี่ยนะครับ เร็วฟืดฟาดจริงอ่ะชอบเลย เสียงโคตรนิ่มอ่ะ ท่อต่างกันเลยเนาะนะครับรุ่นสองร้อยกับรุ่นร้อยสี่เนี่ย ท่อไอเสียนี่อันใหญ่โป๊กเลยเนาะ ฝั่งนี้ต้องเหยียบต้องระวังนะนะครับนู่น เหยียบบนกองอยู่นะนะครับเนี่ย ยังยืนบนกองไม้อยู่ คนละไม้คนละมือครับช่วยกัน อู้ เร็วละ โน่โน่โน่ ดูครับแผ่นเหล็กอะลองอะ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพมุมนู้นนะครับมุมนู้นให้ชมกันนะตอนกลับนะครับ อย่าอยู่ใกล้ๆกันนะนะครับนี่ ไล่เลยมาคู่แล้วนะครับต้องถ่ายให้เยอะนะครับ ให้เห็นหน้างานกันเนาะนะครับ โอ้ เดินไม่ดีเดินไม่ดูจมอย่างเดียวนะครับต้องระวังนะครับ ต้องมีสตินะครับทำงานบ่อแบบนี้เนาะนะครับพื้นที่แบบนี้เนี่ย ต้องมีสติอย่าวอกแวกนะครับ อย่าคิดถึงสาวเด็ดขาดนะครับ คิดถึงสาวเนี่ยงานเข้าเลยล่ะพี่น้องใจลอยเนี่ย อืม เป็นภาพที่สวยงามมากครับวันนี้โอ้ รถใหม่ทั้งคู่เลยนะครับใหม่กับใหม่เนาะนะครับ เขียวก็ใหม่ ท้ายยังใหม่กริบเลยนะครับยังสะท้อนแสงกริบวับวับวับเลย อันนี้ก็ใหม่กริบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่มุมนู้นนะครับมุมที่สวยให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ ใกล้จะมาอยู่ที่เดียวกันแล้วเนี่ย ทิ้งไม่ได้ครับเนี่ย ทิ้งไม่ได้เด็ดขาด แต่ชอบจริง Sumitomo เร็วจัดเลยนะครับเร็วมาก เห็นแล้วก็ยังมาเร็วแล้วนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะนะครับเนี่ย สวยเลย ได้มาเจอครั้งแรกเลยนะครับในคลิปเลยนะในเพจเลยนะครับ รุ่นใหญ่เนี่ยนะครับ เพราะรุ่นก่อนไม่ใช่ F เนาะนะครับที่ถ่าย อ่าที่จันทบุรีนะครับยังเป็นรุ่นสองร้อยสิบธรรมดาเนาะนะครับอันนี้ F แต่อันนี้น้องเล็กก็เร็วจัดเร็วเร็วเร็วฟืดฟาดเลยนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเด้อ แต่ตอนนี้ต้าเม็คโครสเมิงจะกลับยังไงนี่แหละปัญหา ปัญหาจะกลับยังไงแหละตอนนี้นะครับ ไม่มีที่กลับแล้ว เดี๋ยวหาทางกลับก่อนพี่น้องเวลาไปถ่ายมุมนู้นให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ จะได้เห็นมุมที่สวยนะครับ ถ้าชื่นชอบต้าเม็คโครสเมิงกับหน้างานแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับต้าเม็คโครสเมิงนะครับทุกช่องทางนะครับพิมพ์คำว่าต้าเม็คโครสเมิงเจอหมดครับพี่น้องเอ้ย ใช้คำว่าเจอหมดนะครับเอา ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ